เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi
สวัสดี เฮ้ย ผมเอง Blippi ดูซิเราอยู่ที่ไหน ที่นี่ Fantastic Playtorium ในทาโคมามอลล์วอชิงตัน ไปกันเลย ว้าว ไงครับ
เล่นให้สนุกนะคะ
เย้ มาเล่นกัน ก่อนอื่นเลยก็ต้องถอดรองเท้าก่อน หนึ่งข้าง สองข้าง เดี๋ยวมานะ <laughs> ว้าว ดูสิ ว้าว <laughs> สนุกดีนะ หมุนติ้วเลย เฮ้ย เปียโนนี่ <laughs> เจ๋งดีนะว่าไหม <laughs> ว้าว มีวงกลมอยู่ตรงนี้ด้วย บางที เรานั่งในนี้ มันจะวนขึ้นไปจนเรากลับหัว ว้าว เมื่อตะกี้นี้กลับหัวหนึ่งรอบเลย อ้าวเฮ้ย กระดานลื่น เอาละ ไปแล้วนะ วิ <laughs> โอ้โห นี่ก็สนุกไม่แพ้กัน มาหมุนกันเถอะ วิ ว้าว ผมชอบหมุน ว้าว ว้าว <laughs> เอาละเริ่มเวียนหัวแล้ว ว้าว ว้าว <laughs> ดูสิ ใช่ ผมจะยิงบอลพวกนี้ด้วยปืนของเล่น ว้าว ไปฝั่งโน้นสิ ดูสิว่ายิงเข้าเป้าหรือเปล่า โอ้โห เจ๋งมากๆเลย ผมยิงไม่เข้าเป้า แต่ก็เกือบแหละนะ <laughs> นี่พูดถึงเป้า ดูบนนี้สิครับ <laughs> ว้าว เห็นสีที่เป้านี่หรือเปล่า ใช่ ไล่จากวงนอกเข้าไป มีสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีม่วง สีฟ้า แล้วก็แดงอีกที รู้ไหมตรงกลางเป้าเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าตากระทิงใช่ ชนซะเลย ฮ่าฮ่าวิววู ว้าวดูบอลพวกนี้สิฮ่าฮ่าว้าว ฮ่าฮ่าวิ ฮ่าฮ่า เอาละนึกออกแล้ว ใส่ไว้ในนี้ แล้วพุ่งไปเลย ฮ่า เจ๋งสุดๆเลยลมเป่าบอลขึ้นไป ใช่จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนโอเคนึกออกแล้วดูสิผมจะห่อบอลได้กี่ลูก โอ้โหอุ้ยหล่นไปลูกนึงเอาละมานับที่เหลือกัน เห็นเมื่อกี้ไหม หล่นไป2ลูกเริ่มจาก2ลูกนั้นนะ3 4 5 6 7 8ลูกว้าวผมใช้มือถือลูกบอลได้เยอะเลยเอาละดูซิมีสีอะไรบ้าง เอาละ มีสีแดง สีม่วง กับสีส้มว้าวเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะ เย้เอาละนะ ว้าวว้าวว้าว เจ๋ง ว้าวเฮ้ยดูสิผมเดินทรงตัวเจ้าแท่งกลมๆนี่ว้าวเดี๋ยวนะนี่อะไรอ่ะ <laughs> นี่คือบอลหนามว้าว <laughs> นี่เอาละผมจะหมุนให้เร็วๆเลย ว้าว <laughs> โอเคหมุนอีกทางว้าว <laughs> พอแล้วต่อไปจะหมุนช้าบ้างนะ ว้าวเจ๋งดีนะนี่นะว้าว <laughs> เอาละตามมา โอเคดูนี่สิผมเดินทรงตัวบนหนามแคคตัสละ <laughs> โอ้ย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  <laughs> ว้าว ดูนี่สิ มันแคบมากๆเลยโดนบีบจนแบนน่ะ โอ้ว้าวที่เห็นใหญ่ๆสีส้มสองอันนี้คือทรงกระบอกโอ้ผมมาแล้วเอา ฮ่า เอื้อ เอื้อ โอ้โหสำเร็จแล้ว เอาละไปเล่นต่อดีกว่า ว้าวดูนี่สิเหมือนชิงช้าเลย วิ <laughs> วิ <laughs> สนุกสุดๆเลยเหมือนได้พักผ่อน เคยเล่นชิงช้าหรือเปล่าครับ ใช่ ที่อยู่ตามสวน ตามสนามเด็กเล่น สนุกดีนะ ดูวิธีส่งแรงผลักด้วยการโยกไปข้างหน้าสิครับตอนโล้ไปข้างหน้า ข้างหน้า แล้วโล้ไปข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหน้าข้างหลัง ข้างหน้าข้างหลังข้างหน้า <laughs> สนุกดีฮะเอาละไปเล่นทางโน้นต่อดีกว่า โอเคผมจะกระโดดข้ามเจ้านี่ดูนะครับทรงกระบอกหมุนได้มันมีสีอะไรบ้างนะ ใช่สีฟ้า กับสีเหลืองเอาละจะข้ามแล้วนะ โอ้โหเอื้อ โอ้ยน่าอายจังเลย <laughs> ว้าวเฮ้ยดูสิ ต้องยืนทรงตัวให้ได้ดูสีของมันสิครับ ว้าวว้าวว้าว <laughs> โอเคเอาละหน้าตาเหมือนเป้าเลยว่าไหม ว่าแต่มันมีสีอะไรบ้างนะ มีสีโปรดของผมสองสีอยู่ด้วยใช่มาเริ่มจากวงนอกก่อนแล้วไล่เข้ามา เริ่มสีนี้ก็คือสีส้ม <laughs> รู้อยู่แล้วนะแล้วสีนี้ล่ะครับ ใช่ สีเหลือง ส่วนวงกลมตรงกลางนี่ มันคือสีฟ้าครับใช่สองสีโปรดของผมสีฟ้ากับสีส้ม โอ้ย <laughs> โอเค <laughs> ส่งตัวยากขึ้นว้าว ว้าว <laughs> ทางเดินทรงตัวสีฟ้ากับสีส้มเจ๋งสุดๆ ว้าว ท้าทายกว่าเดิมอีกผมชอบความท้าทายลุยแล้วนะวิ ว้าว หมุนติ้วเลยหมุนอีกที ว้าวเอาละมานับดูสิ อันสุดท้ายผมหมุนกี่รอบพร้อมนะเริ่มได้ 1 2 3เย้ ว้าวเวียนหัวไปหมดแล้ว ว้าว ว้าว ว้าวเอาละต่อไปได้เวลา ที่ผมต้องทรงตัว ว้าว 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 เห็นมันหมุนไหมครับ <laughs> ทำให้ยืนลำบากไปใหญ่อะว่าไหมเอาละ ว้าวว้าวว้าว เอาละคอยดูนะ สีแดง สีเขียว สีเทา ว้าวดูนี่สิ ใช่กระบองลมสีเหลืองกับกระบองลมสีขาวเทา โอ้ วิ ว้าว เย้โอเคตามมาเฮ้ยดูนี่สิ ถ้าเราหมุนไปทางขวา จะเป็นแบบนี้ เราเรียกทิศทางตามนาฬิกาแบบเข็ม ทิศนี้ เรียกว่า ตามเข็มนาฬิกา ใช่คุณเห็นไหมว้าวลองดูนี่ ว้าวเพราะหมุนทิศทางตรงข้ามใช่ เป็นการหมุนไปทางด้านซ้าย เห็นไหมทางซ้าย ซ้าย เรียกว่าทวนเข็มนาฬิกา ว้าวว้าว ไปกันเถอะ ว้าวไปแล้วนะ ว้าว อีกทีวิ โอเคตามมา ว้าวเอาละ พูดชื่อสีกันสีแดง สีเทา สีเขียวอ้าวเดี๋ยวนะ <laughs> เรียกสีเขียวซะงั้นน่ะนี่ไม่ใช่สีเขียวแต่เป็นสีอะไร ครับนี่คือสีส้มแล้วดูอันนี้สิ น่าอายจริงๆเลยนี่ต่างหากล่ะสีเขียวมาลองอีกทีนึงนะพร้อมไหม สีส้มสีเขียว สีแดง สีเทา <laughs> เก่งมากว้าว โอ้ ว้าวดูสิเหมือนใยแมงมุมเลย <laughs> ว้าว ผมเหมือนแมลงติดอยู่ในใยแมงมุมโอ้ <laughs> ว้าวน่าอายจังว้าว ว้าว ว้าวเย้ ฮ่าฮ่าเก่งมาก ว้าวดูสิใช่นี่คืออะไร ว้าวนี่คือกระดานลื่นใช่ผมชอบกระดานลื่นเริ่มจากด้านบนแรงโน้มถ่วงจะพาคุณมาด้านล่างและขึ้นกับว่ามันชันแค่ไหนยิ่งชัน ก็ยิ่งเร็วมากขึ้นเช่นเดียวกับพวก แรงเสียดทานแรงลมแรงดึงอะไรพวกนั้น <laughs> ช่างเถอะตอนนี้ผมว่ามันต้องเร็วแน่นอน <laughs> ไปแล้วนะ 3 2 1 ว้าว เย้สนุกสุดๆผมชอบถลายลงมาแบบนี้มันเร็วมากชอบเรียนรู้ด้วยนะ ว้าว ผมชอบกระโดดแทรมโพลีน ว้าวเฮ้ยดูนะจะกระโดดให้สูงเลยว้าว ว้าว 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 โอเคต่อไปจะกระโดดต่ำ ใช่ ว้าว ว้าว ว้าวว้าวเย้สนุกมากเลยทั้งเรียนทั้งเล่น ว้าว ฮ่า เย้ ฮ่า คุณสนุกไหมเนอะผมสนุกมากเราต้องปิดรายการแล้วแต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผมมาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ BLIPPI Blippi เก่งมากเอาละ ไว้เจอกันนะบ๊ายบายว้าวเย้ <laughs>